ดอกนี้ใหญ่งามเลย ขายาวเลย ขารุ่นนี้ มาตรฐานเลยครับ กอแดงดอกงามเลยครับดอก เตะได้ไหมดอกนี่ อุ้ย อย่างงามเลยครับ กอแดงไง อู้ ขาเพิ่น สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม มื้อนี้พาเลาะป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ครับ พาเลาะป่าหาส่องเห็ดอีกคือเก่าครับผม เข้ามารอบบ่ายมื้อนี้ ก็ไปลุ้นกันครับ สิได้เก็บบ่ช่วงบ่ายนี้ครับผม ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดผึ้งข้าวดง ดอกงามเลย ดอกน้อยพอดีแกงเลยครับรุ่นนี้ ดอกงามคือเก่า เห็ดผึ้งเลือดขาลายครับ จูมหน่อยเลย ดอกนี้ใหญ่งามเลย ขายาวเลย ออกหลีอยู่ในป่า ตะลุกคุก สองดอกครับอยู่นี่ ดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้ย ขายาวเลย ขารุ่นนี้ มาตรฐานเลยครับ สองดอกนี้บานแล้วครับ ได้บ่ บ่ได้แล้วครับ อ่ะ ไว้เป็นเสื้อ กอแดงดอกงามเลยครับดอก สองดอกน้อยครับ เห็ดไข่โพนดอกงามๆ เลย ข้างหน้าดอกนี้สวยๆ เลยครับ เห็ดกอแดงสองดอกเลยครับ เรียงกัน อย่างงามเลย พอดีแกงหวานครับคุณ กำลังสิโผล่ดอกนี่ ถืกเหยียบเลยดอกนี่ ใส่มินิครับดอก พอดีแกงหวานครับดอกนี้ ไต่ใบไม้ดอกนี่ อุ้ย อย่างงามเลยครับ กอแดงไง อู้ ขาเพิ่น ไงครับ ดอกจกเกาะขึ้นมาใหม่ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกนี้ ใส่ใบตองพี่ครับ โอ้ ขาวๆ เลย ดอกน้อยครับ ดอกนี้เหลือครึ่งหนึ่งครับ ผลงานเข้าป่าหาเห็ดรอบบ่ายครับผม หมานเห็ดผึ้งข้าวดง เห็ดก่อครับผม พอดีแกงแซ่บครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าครับผม ก็ไว้ลุ้นกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม